เจอกระแสของคุณป๊อปนะคะ ขายหล่อนะกูเห็นเขามาพักใหญ่แล้วล่ะกูก็เขาก็มีความมั่นใจในตัวเองสูงนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าคอนเทนต์เขาก็ไม่เครียดดีเนาะคนที่เข้าไปก็เข้าไปแซวเข้าไปบูลลี่เข้าไปพูดคุยทั่วไปแล้วเขา อัธยาศัยดีนะคะ แต่ไปเจอคลิปวิดีโอนี้ไปฟังกันค่ะ
เป็นกระเทยที่ชอบพี่มากเลยครับ
โอเคครับ แบบว่ามาคุยเล่นอะไรกันได้เลยนะครับ
พี่เป็นแฟน
อ๋อ
พี่สนอง
อ๋อให้น้องเป็นแฟนก่อนดีกว่าครับ เป็นแฟนน้องก่อนดีกว่า โอเคครับ ครับ พี่แบบว่าเป็นผู้ชายแบบว่าตามธรรมชาติครับ ผู้ชายต้องคู่กับผู้หญิงครับ พี่แบบว่าไม่ได้โรคจิตวิปลาสเหมือนน้องครับ มัน ก็คือใช่ครับ มีอะไรพี่ก็บอกตรงๆนะครับ ไม่โรคแบบว่าตามธรรมชาติครับผู้ชายต้องคู่กับผู้หญิงอย่างเงี้ยครับ ใช่ครับ ไม่โรคจิตวิปลาสเหมือนน้อง
อ้าวทำไมทัศนคติห่วยแตกอย่างนั้นล่ะคะ ถามคุณหน่อย คุณบอกว่าคุณเป็นคนพูดตรงๆเนาะ ดิฉันก็ขออนุญาตพูดตรงๆกับคุณละกันว่า คุณเคยมานั่งดูตัวเองจริงๆจังๆไหมคะ เคยไปพบจิตแพทย์ไหมคะเกี่ยวกับความหลงตัวเองอะค่ะ บางทีมั่นใจกับหลงตัวเองเนี่ยมันมีเส้นบางๆเองนะ มั่นใจเกินไปเรียกว่าหลงตัวเองนะคะ เคยอายตัวเองบ้างไหมคะ กับบางสิ่งบางอย่างที่แบบ หล่อเงี้ยทั้งที่มันไม่หล่อเลยอะ ก็คุณพยายามทำคลิปว่าคนที่เหยียดคุณน่ะคือคนที่ไม่เจริญ คนที่เจริญแล้วจะไม่เหยียดคนอื่น แต่สิ่งที่คุณทำอะค่ะ คือสิ่งที่คุณเคยพูด ใครเคยเห็นคลิปคุณป๊อป ออกมาบอกว่าคนที่ไปบูลลี่เขา คนที่ออกมาเม้นไม่ดี คนที่ออกมาว่าคุณป๊อปเนี่ย คือคนที่ไม่พัฒนาและไม่เจริญ เพราะคนที่เจริญแล้วเนี่ยจะไม่ไปบูลลี่คนอื่น ทีนี้กลับมาค่ะ และการที่คุณไปบูลลี่ LGBTQ เนี่ย คุณเจริญแล้วเหรอคะ เช็คสติก่อนนะ ดิฉันเห็นแล้วดิฉันเป็น LG ค่ะ ดิฉันไม่โอเค คุณน่ะเป็นผู้ชายแท้ แต่มีปัญญาแค่นี้หรอ ปัญญาคติแคบๆแค่นี้หรอ หรือสร้างกระแสเพื่อเอายอดไลค์ เพื่อเอายอดวิว เพื่อเอายอดคนดู เพราะว่ากระแสจะหายหรอ แล้วฉันอยากรู้เหมือนกันว่าคุณจะดังในกระแสนานแค่ไหน อ่ะ ใครคิดเห็นอย่างไรกับอีคุณป๊อปเนี่ย ที่พยายามที่จะยกตัวเองว่าหล่อแต่มันไม่หล่อเลยนะคะ ลาวมาก ดิฉันมองว่าลาวมาก แต่งตัวเชยมาก เชยมากค่ะ ไม่แล้วไม่คุณไม่ได้มีความมั่นใจนะ คุณหลงตัวเอง คนมั่นใจจะไม่มีบุคลิกแบบนี้การกิริยาท่าทางของคุณนะคือคนหลงตัวเอง ไม่รู้ตัวเองหรืออาจจะรู้ แต่พยายามจะขายคอนเทนต์ เชยๆแบบนี้ออกมาเนาะ อันนี้ก็คุณเป็นคนบอกว่าคุณเป็นคนพูดตรงใช่ไหมคะ ดิฉันในฐานะ LGBTQ ก็ขอพูดตรงๆแล้วกันว่า คุณไม่มีความหล่อเลย แก่ด้วย พูดก็ไม่รู้เรื่องนะคะ ภาษาอังกฤษก็พูดไม่ถูก แต่คุณน่ะหลงตัวเองไม่ได้มั่นใจนะ เรียกว่าหลงตัวเองจ้ะ เนาะหลงตัวเองเนี่ย มันจะไม่มีความมีเสน่ห์ แต่ไอคนที่เข้าไปดูเนี่ยครูถามหน่อย คุณว่าเขาอะ รอจริงเหรอ คุณเข้าไปดูพวกเขาเพราะอะไร อยากรู้จริงๆครูอ่ะเป็นคนหนึ่งที่มีความสุขว่าคอนเทนต์เขาไม่เครียดดี คนเข้าไปก็เข้าไปแซวเข้าไปเล่นอะไร แต่พอมาเจออีกหลายๆอัน หลังๆเนี่ยกระแสดีขึ้นนะคะ ก็เลยมารู้ค่ะว่ากระแสมันก็ทำให้คนรู้ว่าจริงๆอ่ะปมในใจของคนเรามันเป็นยังไงเนาะสำหรับตัวครูมองว่าทัศนคติแคบมากนะคะ การที่คุณมาวิพากษ์วิจารณ์ว่า LGBTQ เนี่ย
ผู้ชายต้องคู่กับผู้หญิงครับพี่แบบว่าไม่ได้โรคจิตวิปลาสเหมือนน้องครับ
เป็นแบบที่คุณพูดออกมาน่ะ คุณต้องกลับไปตั้งสติแล้วนะคะ และคนที่สนับสนุน ลองพิจารณาดูนะ คนที่มองหรือตัดสินผู้อื่นน่ะ ใช่คนที่เราควรสนับสนุนในสังคมนี้ต่อไปป่ะ ไม่เกี่ยวกับดิฉันเป็น LG หรอก คุณจะเป็นใครก็ตาม ถ้าคุณเป็นคนดีฉันก็ไม่ไปตัดสินหรอก แต่ถ้าคุณออกมาแล้วคุณไปเบียดเบียนผู้อื่นไปพูดจาให้คนอื่นแล้วเสียหาย ดิฉันก็เลยออกมาโต้ตอบในฐานะที่คุณว่า LGBTQ แล้วกันนะคะ เพราะดิฉันก็ไม่ได้ออกมาว่าคุณก่อนนะ แต่คุณออกมาว่า LGBTQ ว่าฉันคือ1 L ใน LGBTQ ทำไมเหรอคะ เป็นเพศแม่ที่เอาเพศแม่ที่ปีกับเพศแม่ และเพศผู้ชายอย่างคุณนะมีประโยชน์อะไร วันๆเอาแต่หลงตัวเองไปวันๆอะหลงตัวเองไปวันๆมีคุณค่าเหรอ ถามตัวเองนะคะไอ้คุณป๊อปที่ตามคุณน่ะช่วยคอมเมนต์เลยแล้วกัน ว่าเขามีประโยชน์ยังไง กับคอนเทนต์ที่เขาขายไปวันๆทุกวันนี้ และ LGBTQ คิดเห็นยังไง กับคอมเมนต์นี้ จะมาอ่านค่ะ